ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ 371 วัตถุมงคลชิ้นที่สอง ถังซานไม่รู้ว่าเดินได้นานแค่ไหนแต่เมื่อเขามาถึงยอดเขาและเดินขึ้นบันไดขั้นสุดท้ายท้องฟ้าก็มืดลงแล้ว ซึ่งหมายความว่าเขาปีนเขาตั้งแต่เช้าจรดค่ำ สายฝนสีทองอาบร่างกายของเขาหล่อเลี้ยงทะเลวิญญาณทุกอย่างดูเหมือนจะสวยงามในขณะนี้ ถังซานยืนอยู่หน้าประตูตำหนักจิ้งจอกสวรรค์แต่กลับไม่มีทีท่าว่าจะเข้าไป เมื่อมาถึงที่นี่แรงกดดันทั้งหมดได้หายไปแล้วนั่นหมายความว่าการทดสอบของตำหนักจิ้งจอกสวรรค์ได้ผ่านพ้นไปแล้ว โดยที่ไม่ได้ใช้เนตรสวรรค์ที่มียานทิพย์และคุณสมบัติอื่นๆเขาอาศัยความแข็งแกร่งของราชสีห์พยัคฆ์และจิตราสีทองเขาเดินตรงไปที่ยอดเขา ในหกตราประทับในร่างของเขาสายเลือดที่สามารถช่วยเขาเข้าสู่วังจิ้งจอกสวรรค์ได้มีเพียงสองประเภทเท่านั้น ดวงตาจิ้งจอกสวรรค์และพยัคฆ์สิงโตและจิตราสีทองแม้แต่นกยูงก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ เวลานี้ถังซานกลับไม่มีเจตนาจะเข้าไป เมื่อวานเคยประสบพบเจอกับตำหนักกระบี่ศักดิ์สิทธิ์เทพกระบี่ศักดิ์สิทธิ์เป็นราชามารใหญ่อันดับที่8ในบรรดา9ราชามาร ราชาจิ้งจอกสวรรค์เป็นอันดับ2ช่องว่างจะต้องกว้างมาก อีกทั้งพลังจิตวิญญาณของราชาจิ้งจอกสวรรค์ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นหนึ่งในยอดฝีมือระดับจักรพรรดิทั้งหมด ถังซานไม่คิดว่าด้วยความสามารถในปัจจุบันของเขาหากดึงดูดความสนใจของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์จริงๆการถูกราชามารองค์ใหญ่ผู้นี้จับตามองสามารถปกปิดจิตสำนึกของตนได้อย่างสมบูรณ์หรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนผู้นี้เป็นเจ้านายของโชคชะตาถ้าเขาพบว่าหากชะตากรรมของเขาไม่สามารถควบคุมได้ล่ะ ดังนั้นเขาจึงหยุดลงที่นี่ เหตุผลที่เขาไม่ได้จากไปก่อนก็เพราะเขากำลังรออยู่ ตามที่คาดไว้หลังจากเขายืนอยู่ประมาณ1 นาทีแสงและฝนที่ตกอยู่เหนือศีรษะของเขาก็ค่อยๆจางหายไป และเสียงอ่อนโยนก็ดังขึ้นทำไมเจ้าไม่เข้าไปล่ะ ถังซานมองไปยังทิศทางที่เสียงนั้นดังขึ้น ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่มีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆเขา เขาดูอายุ30 ปีและหน้าตาของเธอนั้นงดงามมากใบหน้าของเขามีรอยยิ้มที่อ่อนโยน สิ่งที่แปลกที่สุดก็คือด้านหลังมีหางจิ้งจอกขนาดใหญ่7 หางตั้งขึ้นแกว่งไปมาเบาๆหางจิ้งจอกแต่ละหางมีความยาว5 เมตรและมีแสงสีเงินจางๆมันดูงดงามเป็นพิเศษ ถังซานใจสั่นนี่มัน7 หางนี่คือเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ระดับราชามารแล้ว ราชามารจิ้งจอกสวรรค์แตกต่างจากราชาอสูรทั่วไปอย่างสิ้นเชิง เขาโค้งคำนับเล็กน้อยและกล่าวทักทายเพราะข้าอาจจะไม่เหมาะกับวังจิ้งจอกสวรรค์ของท่าน ผู้หญิงคนนั้นยิ้มและพูดว่าเจ้ายังไม่เคยลองแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าไม่เหมาะสม ภายใต้การล้างบาปของมงกุฎราชามารบางทีเจ้าอาจจะเหมาะสมก็ได้ ถังซานยิ้มเจือนกล่าวว่าสิ่งที่ข้ากังวลคือเรื่องนี้ข้ากลัวว่าตนเองจะไม่สามารถยึดมั่นกับใจตนเองได้ ข้ากลัวสูญเสียจึงไม่กล้าเข้าไปเพราะไม่อย่างนั้นข้าอาจเสียสายเลือดกลายพันธุ์ที่ข้าได้ผ่านความยากลำบากมาอย่างโชคโชน ราชามารจิ้งจอกสวรรค์ยิ้มเล็กน้อยสายเลือดของเจ้าน่าสนใจมาก แม้แต่ข้าเองก็ยังไม่เคยเห็นสายเลือดใหม่มาก่อน ยิ่งมีท่วงท่าสายเลือดระดับหนึ่ง หรือว่าวังจิ้งจอกสวรรค์ไม่คู่ควรกับเจ้า คุณควรเข้าใจว่าในฐานะมนุษย์คุณสามารถมาถึงจุดนี้ได้หากต้องการก้าวไปข้างหน้าคุณต้องมีโชคชะตา ใบหน้าของถังซานจงใจเผยสีหน้าหยิ่งทะนงออกมาวังจิ้งจอกสวรรค์เป็นสถานที่ที่ข้าโหยหามาตลอด แต่หากข้าเข้าร่วมวังจิ้งจอกสวรรค์ข้าจะต้องกลายเป็นราชาอสูรก่อน มิฉะนั้นข้าไม่คิดว่าข้ามีคุณสมบัติข้าหวังว่าความสำเร็จของข้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคของตัวเอง มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่จะมีคุณสมบัติที่จะเป็นส่วนหนึ่งของวังจิ้งจอกสวรรค์ได้ ราชาอสูรจิ้งจอกสวรรค์ยิ้มช่างเป็นมนุษย์ที่น่าสนใจจริงๆไม่แปลกใจเลยที่คุณมาถึงจุดนี้ได้คุณยังเป็นมนุษย์คนแรกที่ฉันรู้สึกสนใจ ถังซานยิ้มเจือนแต่ข้ายังไม่มีความกล้าพอที่จะเข้าไปในตำหนักจิ้งจอกสวรรค์ ราชามันจิ้งจอกสวรรค์กล่าวสามารถยับยั้งตนเองได้และยึดมั่นกับหัวใจของตนเองได้ แต่ราชาองค์นี้กลับต้องมองเจ้าให้สูงขึ้นงั้นคุณก็ไปเถอะและเมื่อคุณพร้อมแล้วค่อยมาที่นี่ มันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าจะสามารถเปลี่ยนความภาคภูมิใจของเจ้าให้กลายเป็นความจริงได้หรือไม่ ขณะที่พูดมันโบกมือมีแสงสีขาวสายหนึ่งพุ่งเข้าใส่ถังซานถังซานรีบยกมือขึ้นรับมา สิ่งที่ได้มานั้นกลับเป็นหยกก้อนหนึ่งหยกเป็นรูปทรงกลมสีขาวบริสุทธิ์ไร้ที่เปรียบ ด้านในราวกับมีกระแสลมไหลเวียนอยู่หินแห่งโชคลาภ มันเป็นหินแห่งโชคลาภที่ไม่สามารถวัดได้ด้วยมูลค่า ราชามันจิ้งจอกสวรรค์ไม่รู้ว่าหายไปตั้งแต่เมื่อไรมีเพียงเสียงสะท้อนก้องกังวานในอากาศเท่านั้น กลับไปแล้วนำมันไปด้วยการสวมใส่จะช่วยให้คุณราบรื่น วัตถุชิ้นที่สองอยู่ในมือ ถังซานจับหินแห่งโชคลาภโดยไม่รู้ตัวแววตาสงบนิ่งและเด็ดเดี่ยว สิ่งที่เขากล่าวกับราชาจิ้งจอกสวรรค์ล้วนแต่เสแสร้งเขาไม่ได้ปิดบังการกลายพันธุ์สายเลือด เพราะฝ่ายตรงข้ามต้องดูออกราชสีห์และพยัคฆ์สีทองไม่เคยปรากฏให้เห็นมาก่อนในโลกนี้ การที่สามารถกลืนกินความโชคร้ายและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังของตนเองได้ จึงเป็นสิ่งที่วังจิ้งจอกสวรรค์ให้ความสำคัญดังนั้นจึงได้รับของวัตถุชิ้นนี้ หากไม่ใช่เพราะเขาได้พบกับจิ้งจอกสวรรค์เจ็ดหางในวังจิ้งจอกสวรรค์แต่มันจะดีกว่าหากเปลี่ยนสถานที่ให้ห่างจากศาลบรรพบุรุษ แล้วได้สายเลือดจากเจ้าผู้นี้ ไม่แน่ว่าบางทีตนเองกับจิ้งจอกสวรรค์ที่ตู้ไปมีอาจมีวิวัฒนาการไปในทิศทางของเจ็ดหางได้ ขอเพียงไม่ลังเลที่จะใช้สัมผัสวิญญาณเอาชนะจิ้งจอกสวรรค์เจ็ดหางถังซานก็ยังมั่นใจได้ แต่ว่าเผ่าจิ้งจอกสวรรค์นี้ช่างงดงามจริงๆแค่เสี่ยวหมวยคนสวยเสี่ยวหมวยคนสวยเสี่ยวหมวยคนสวย ถังซานท่องในใจเสี่ยวหมวยคนสวย3 ครั้งพลันใจใสกระจ่างดุจดั่งเช่นเคย ถังซานไม่ได้หยุดอีกถังซานหมุนตัวลงจากเขา เมื่อเขามาถึงสถานที่ฝึกบำเพ็ญเพียรของไปไปก่อนนี้ตู้ไปก็หายไปนานแล้ว ตลอดทางมาถึงเชิงเขาถังซานพบว่ารถม้ายังอยู่ที่นั่นและรอเขาอยู่ตรงนั้น เมื่อเห็นการมาถึงของเขาประตูรถม้าก็เปิดออกและสหายทั้งหมดก็กระโดดลงมาจากด้านบน ตู้ไปอดพูดไม่ได้ข้ายังคิดว่า เขาเพิ่งพูดมาถึงตรงนี้ก็ถูกวูปิงจี้ขวางทางเขาไว้เขาควักมือเรียกถังซานขึ้นรถไปก่อนเถอะ ทั้งห้าคนขึ้นรถอีกครั้งเห็นสีหน้าเหนื่อยล้าของสหายแต่สีหน้าก็ผ่อนคลาย ถังซานเข้าใจดีว่าหลังจากเสร็จสิ้นการปีนเขาแล้วพวกเขาก็มารอตนที่นี่ และเป็นห่วงตัวเองมาตลอดหัวใจของเขารู้สึกอบอุ่น เซียวถังเป็นไงบ้าง คุณปีนขึ้นไปที่ไหน ทำไมคุณลงมาตอนนี้ ฉันทนไม่ไหวแล้วหลังจากเที่ยงวันในที่สุดตู้ไปก็พูดออกมา ถังซานยื่นมือขวาออกไปกางฝ่ามือออกทันใดนั้นคลื่นพลังอากาศที่นุ่มนวลก็ปรากฏขึ้นมา ปรากฏเป็นหินแห่งโชคลาภก้อนนั้นนี่คือ วูปิงจี้หลีตาลงก่อนจะกล่าวเสียงหลง ของฝากจากวังจิ้งจอกสวรรค์หรือ คุณขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วเหรอ ถังซานพยักหน้าโชคดีขึ้นสู่ยอดเขาแต่ข้ายังไม่ได้เข้าไปในตำหนักจิ้งจอกสวรรค์ ข้ากลัวว่าจะถูกราชาจิ้งจอกสวรรค์จับตามองแต่สิ่งนี้เขามอบให้แก่ฉัน หลังจากที่ฉันคิดออกแล้วฉันสามารถเลือกเข้าร่วมวังจิ้งจอกสวรรค์ได้ สุดยอดไปเลยเฉิงจือเฉิงกล่าวชมเชยวันนี้ศิษย์พี่ใหญ่กับข้าทำดีที่สุดแล้ว เพิ่งจะปีนป่ายขึ้นไปได้ไม่ถึง6 ส่วนหากคิดจะเอาของวัตถุที่ศาลบรรพบุรุษเกรงว่าครั้งนี้คงเป็นไปไม่ได้แล้ว ถังซานกล่าวไม่ต้องท้อแท้ การทดสอบของวังหลวงทั้งหมดล้วนเตรียมไว้สำหรับยอดฝีมือขั้น9ขั้นสูงสุด มีเพียงระดับ9ขั้นสูงสุดเท่านั้นและสายเลือดที่แข็งแกร่งจึงจะสามารถรับวัตถุเหล่านี้ได้ ข้าโชคดีมากอีกทั้งพลังจิตของข้าก็อยู่ในจุดสูงสุดของนักรบระดับ9แล้ว ดังนั้นข้าจึงได้รับของวิเศษทั้งสองชิ้นนี้ จะหยุดอธิบายได้แล้วหลังกล่าวกูลี่ก็เอามือกุมหน้าผากของตนเอง ศิษย์พี่พระราชวังคริสตัลเป็นอย่างไรบ้าง นั่นคือพระราชวังอันดับหนึ่งเลยนะ ถังซานถามเขา ดังนั้นสีหน้าของกูลี่จึงดูแปลกพิกลไปอย่าพูดถึงเลย ด้านพระราชวังคริสตัลดูเหมือนว่าวันนี้ฉันจะพยายามปีนเขาแค่คนเดียว เมื่อฉันจ่ายเงินคนที่เก็บเงินมองมาที่ฉันด้วยความเห็นอกเห็นใจฉันยังคงสับสน เมื่อฉันปีนเขาจริงๆฉันจึงเข้าใจว่าทำไมแค่3ก้าวฉันปีนทั้งหมดได้แค่3ขั้นเองและมันก็สิ้นสุดลง เหรียญ50เหรียญมันหายไปในพริบตา ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ